ครับสวัสดีครับ ผมนายสมมาตรจันทสระนะครับ เป็นประธานกลุ่มชันโรงและผึ้งโพรงหมู่ที่ 4 ตำบลท่าชะมวงอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับความเป็นมาของกลุ่มนะครับ เมื่อประมาณปี 61 นะครับ ผมได้โครงการ 90110 ตอนนั้นผมได้รับมาประมาณ 2 รังนะครับ แล้วก็ตอนนี้ของผมมีประมาณ 20 กว่ารังนะครับทางกลุ่มมีสมาชิกตอนนี้ประมาณ 30 ครัวเรือน แล้วมีจำนวนชันโรงประมาณ 150 รังนะครับ ในกลุ่มตอนนี้ เนื้อที่ของผมตรงนี้มีประมาณ 14 ไร่นะครับเนื้อที่เป็นที่ราบนะครับ ผมเข้าโครงการอยู่ 5 ไร่นะครับ ที่ปลูกมะม่วงมะขาม แล้วก็กล้วยอ้อยมะพร้าวนะครับ ส่วนตรงนี้อาหารของชันโรงที่ทำให้ชันโรงของผมเติบโตได้ดีนะครับมีอาหารตามธรรมชาติด้วย เพราะว่าใกล้ๆพื้นที่ของผมจะเป็นต้นไม้ตามธรรมชาติที่ให้ดอกอยู่ตลอดปีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับแหล่งน้ำเพราะชันโรงต้องการน้ำนะครับ ข้างหลังในสวนของผมนี้จะมีสระน้ำนะครับ อยู่2สระก็ชันโรงสามารถไปกินน้ำได้นะครับ ประโยชน์จากชันโรงนะครับ คือช่วยผสมเกสรดอกไม้ให้มีผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้ำผึ้งของชันโรงเราสามารถนำไปเพิ่มมูลค่าเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งครับ ในช่วงโควิดนะครับ ทางกลุ่มไม่มีผลกระทบอะไรนะครับ เพราะว่าชันโรงเราเลี้ยงตามธรรมชาติ แล้วก็น้ำผึ้งส่งตามลูกค้าสั่งนะครับ ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถมาชมในแฟนเพจสวนสมมาตรเกษตรอินทรีย์ หรือที่เบอร์โทรนะครับ 0827345972 ขอบคุณครับ